นี่ส่วนใหญ่ถ้ามันผ้ามันชายอย่างเงี้ย จะจะพับก่อนตลบมาก่อนนะ เพราะไม่งั้นมันมันจะไม่เป็นทรง ลงมานิดนึงแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ นิ้วโป้งกับนิ้ว นิ้วที่เหลือสามนิ้วนะครับ รวบมาผ่านนิ้วโป้งแล้วเอานิ้วโป้งถอนมา คีบไว้มันก็จะเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ เหมือนปูไต่ แล้วก็ มันจะเป็นกลีบอย่างนี้ แล้ว บางคนก็นิยมไว้ทางขวาบางคนนิยมไว้ทางซ้ายแล้วแต่นะครับอันนี้ไม่มีข้อกำหนดไม่มีจารีตอะไรบอกไว้ว่าข้างในถูกข้างในผิด แล้วแต่ว่าถ้าเขาทำเป็นขบวนเนี่ยเขาก็เอาไว้ข้างใดข้างหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็เนี่ยอยู่ที่เหนือคิ้วอย่าไปปิดคิ้วปิดตา อันนี้จะไม่สวย จะเป็นดินแดง นี่ต้องรวบ ให้อยู่เหนือคิ้ว ให้เห็นคิ้วเราอาจจะได้มีสง่าราศี
ใช่ไหมจะได้มีสง่าราศี
แล้วก็กลีบผ้าเนี่ยให้อยู่บริเวณที่เหนือหู นะครับอย่าเลยไปหลังมันก็จะไม่สวยเวลาถ่ายรูปมาก็จะไม่เห็น นี่พยายามจัดกลีบให้มันซ้อนชั้นกันสวยงามนะครับอันนี้ต้องไปทำเองแล้วเราจะรู้เองว่าอะไรยังไงสวยคือคือให้มันเป็นระเบียบนะครับเน้นเน้นให้มันเป็นระเบียบสวยงาม เออจริงๆผ้านี้ก็ใช้ได้แล้วนะไม่ไม่ต้องไปซื้อไปซื้อทำแล้วนะอันนี้ก็ได้นะไม่ต้องซื้อละไม่สวยดี เพราะเพราะมันมีมันมีขาวด้วยนะ
ต้นกล้าเยอะเกิน
มันมีขาวมีลาย แต่นั่นจะลายนิดนึง
ใหญ่เกิน
นี่มันก็เป็นงี้เสร็จแล้วเห็นไหมว่าเห็นไหมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไป เสร็จแล้วต้องมาจับตรงนี้ อ่าจัดให้ให้ให้กลีบมัน มันสวยนะ
อ่ะต้นกล้า
เสร็จแล้วดูเห็นไหม ผม ไม่ไม่เรียบร้อยใช่ไหมนี่ต้องต้องใช้หวีหรือถ้าไม่มีหวีก็นิ้วนั่นแหละ นะนี่จัดเข้าไปอย่า อย่าให้มันแบบดูกระเซาะกระเซิงผมรวบเข้าไป
ลงไปข้างหลัง
อ่ารวบนี้เนี่ยอย่างนี้ไม่สวยนะรวบไปให้มันเรียบร้อย
เอาอะไรหลังหู
อ่าเวลาหูเหน็บไว้เหน็บเหน็บไว้ที่ผ้าอะไรอะไรด้วยได้ให้มันให้มันสวยงาม นี่มนนะ คือเน้นเน้นรัดกุมเรียบร้อยสวยงามนะครับจะดูดูแล้วมีสง่าราศีเวลาฟ้อน
ต้นกล้าหาวอะไรเหรอ
ถ้าไอเนี้ยข้างหลังก็เหมือนกันอย่าคิดว่าข้างหลังไม่เห็นเวลาเราบิดหน้าบิดหลังคนก็เห็นเหมือนกัน อ่ะนี่ก็ต้องยัดผมเข้าไปในใน ผ้าเคียนนะนี่เราเรียกว่าการเคียนเคียนหัว เคียนเคียนนี่คือการหมุนม้วนเนี่ย
ต้นกล้ามาเดี๋ยวพี่เคี่ยนหัวให้เอา
เก็บเข้าไปเก็บ เก็บเข้าไปให้เรียบร้อย
เอาไม้มาดิเดี๋ยวพี่จัดการ
แต่แต่ถ้าเราใส่เองเราจะรู้สึกพอดีนะจะรู้ว่าแน่นไปหลวมไปถ้าให้คนอื่นใส่ให้อ่ะ หลุดทุกทีนะ ประมาณนี้ใช้หวีหวีหวีนะนะให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องสะบัดผมละ